รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
นี่คือภาพอนาคตที่เรามองเห็น เราเห็นสังคมเมืองที่เติบโตขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ไปพร้อมกับความก้าวหน้าของนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ เห็นการ disrupt ของเทคโนโลยี ที่จะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับการใช้ชีวิต เห็นช่องว่างระหว่างวัย ถูกเติมเต็มด้วยความอุ่นใจ เห็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่พร้อมรับมือกับทุกโจทย์ด้านสุขภาพ เห็นวิกฤตโลกร้อนได้รับการเยียวยาด้วยการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน หรือไม่ว่าอนาคตจะผันผวนไปในทิศทางใด เราก็มั่นใจว่าคุณจะใช้ชีวิตบนความเปลี่ยนแปลงนั้นได้อย่างมีความสุข เพราะเราคิดเพื่อตอบทุกองศาการใช้ชีวิตในวันนี้ และในอนาคตของคุณ ยิ่งใกล้คุณ ยิ่งต้องดี
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo